คูณสองเลยเกลี่ยเวทนาให้ได้ ต้องอยู่ให้รอด คำเดียวเลยครับและอยู่ให้รอดแล้วก็ อยู่รอดโดยไม่เบียดเบียนใครไอ้ตัวเองลำบากอย่างช่างมัน เพราะตัวเองก็มีความรู้แค่นี้ลำบากก็ช่างมันแต่ไม่เบียดเบียนใคร นี่คือข้อดีอาตมาดังนั้นฝากโยมผู้ชายกูดีไม่ได้กูก็จะเบียดเบียนเผาผลาญล้างผลาญเขาหมดเนี่ย พลาดครับ เฉลยแล้วนะวันนี้ทำไมที่เทศมาเยอะๆเนี่ยคำสั้นๆเนี่ยโยมบางคนก็เข้าใจบางคนก็ ไม่เข้าใจเนี่ยวันนี้เฉลยนะ เฉลยแล้วอันนี้จบแล้ว ที่ตอบคำถาม เสียงไม่ค่อยมีนะคำถามเป็นปึกเลยเนี่ย วันเสาร์เนี่ยส่วนใหญ่จะมีเรื่องปัญหาเรื่องชีวิตเรื่องการปฏิบัติเยอะกว่าพวก7 วัน แต่ตอบคำถามแล้วอนุญาตนะใครจะลุกเดินเข้าห้องน้ำอะไรได้เลยนะครับยืดเส้นยืดสาย ไม่ต้องไปเครียดกับชีวิตอาตมาสรุปได้เลยไม่เครียดกับชีวิตอารมณ์ดีอย่างเดียว ปฏิบัติธรรมแล้วได้อะไร ไม่รู้ ขอให้อารมณ์ดีอย่างเดียวขอให้สงบแล้วอารมณ์ดี อาตมาขอแค่นี้ นะครับพอสงบแล้วอารมณ์ดีมันแก้ฟุ้งซ่านโดยตรงเลย นึกไม่ถึงเลยว่าไอ้ที่ฟุ้งซ่านมาตลอดเนี่ยมันสงบได้ แล้วก็มันนิ่งได้สงบได้แล้วก็อดทนได้แต่มันต้องอยู่ที่ว่าช่วงอายุมันผ่านร้อนผ่านหนาวผิดหวังสมหวังมาเยอะ มันไม่คาดหวังอะไรเยอะ มันก็สงบถ้าต้องมาทางพระนะครับถ้ายังฆราวาสยังไม่ได้เลยนะครับไม่มีทาง ถึงสภาวะนี้ได้เลยนะครับมันถึงแบบ